มากินข้าวทงค่ะ
เอ้ยนี่มันคืออะไรอ่ะ
ชมบรรยากาศ ทง
รีบกดแล้วกัน
สิมาซ่อมข้าวค่ะ ข้าวเจ้าฟังนี่ ข้าวเหนียวเขาก็เป็นนอน้อย
อ้าอืม
อบเอา
ไปไป
ครึมมาอีกแล้ว แสงบ่เห็นบ่ ไข่ต้ม
ฉันเจอเธอแล้ว
ทอดไก่ ตำบักหุ่ง กินข้าวทงค่ะ
อืม โจ้ อืม
ข้าวปุ้น
ไปอืม
เผ็ด ชิ้นปลาลง
ก็เลยก็เลย
กินทงกินข้าวทงค่ะกินข้าวทง
ตูม
เจ๊ขึ้นเจ๊ฟ้าเจ๊ฝนดอก
ไม่เรียนจะไปไหน
ไม่ไปไหนแล้วแม่ก็จะลงนา ลูกก็เล่นอยู่นี่ แม่ก็จะลงทุ่งนา
เอา
ลูกค่ะลูก
แม่เรียนไป
พ่อไปสูบน้ำอยู่ฟังพุ่น
พ่อเรียนจะ
โอ้ขอโทษหลายๆโอ้
ไม่เรียนจะไปโรงเรียนเหรอ
โอ้แม่ก็จะลงนี่ใกล้ๆลูกนี่
อ๋อเหรอ
เพิ่มพลังแล้วค่ะ พี่ลงสวมเขานี่แหละใกล้ๆนี่
ทำไมช้าก่อน
ฝนกระลิ้นปอแปกปอแปกสองสามเม็ด แต่ว่าบ่ตกหรอวะไปหรอ ขึ้นมาซื้อๆขึ้นเนี่ยเย็นๆเนี่ย
เอากินนี้ เจ็ด
เฮ็ดยากคัก ราคาเขาก็ถูกๆ อืมอืม แซ่บ กินกับหยังก็แซ่บพี่น้องอืม มันแบบจานปี๊บๆนำกินยาตาตูบตาโปน ภูมิแพ้ ภูมิแพ้ขึ้น ไข่ต้ม จามหลายตาบวมตานี่มันแห้งขุมใต้ตาแห้งซ้ำอยู่แตะเก่า แห้งหนังใต้ตาแห้งหลายอยู่แตะเก่าแห้ง เด้อพี่น้องอือ กินแล้วสิลงตามเขา อันใดเราก็ต้องอิ่มท้องไว้ก่อนแหล้วเนาะเดี๋ยวซ้ำนี่ก่อนเนาะค่ะเนาะซ้ำนี่ก่อนเด้อ เดี๋ยวมันกินข้าวอิ่มแล้วเดี๋ยวถ่ายตอนซ่อมข้าวให้เบิ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อน้องคุณย่าหลิน ช่าแนล สวัสดีค่ะ